ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส ท่ามกลางเส้นทางที่ยากลำบาก แต่ด้วยความร่วมมือกันของทุกคน ชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรค และสร้างสรรค์ผลงานความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับองค์กร สังคม และโลกใบนี้ แปดสิบเอ็ด ปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นแหล่งผลิตนวัตกรรมระดับโลกที่มีการเกษตรเป็นพื้นฐาน ต่อยอดองค์ความรู้ ออกแบบอนาคต เพื่อสุขภาวะที่ดี การกินดีอยู่ดีของชาติและประชาคมโลก ด้วยศาสตร์แห่งแผ่นดินที่เราภาคภูมิใจ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ขับเคลื่อนสร้างชุมชนที่ยั่งยืน จากความทุ่มเทและการร่วมมือกัน พวกเราได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพที่แข็งแกร่ง พร้อมเผชิญทุกการเปลี่ยนแปลง ด้วยความมุ่งมั่น ความสามัคคี และความตั้งใจจริง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก้าวขึ้นสู่มหาวิทยาลัยสีเขียว อันดับที่ สามสิบสี่ ของโลก อันดับหนึ่งของประเทศไทย สี่ ปีซ้อน ด้วยนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน หนึ่งในเป้าหมายสำคัญเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอย่างยั่งยืน ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขหรือรางวัล แต่มาจากความร่วมมือกันที่เต็มไปด้วยหัวใจสีเขียว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม ด้วยยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการที่เราทุกคนได้ร่วมกันออกแบบและถ่ายทอดนำไปปฏิบัติอย่างเข้าใจ ขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ทุกการทำงาน ทุกบทบาท ทุกคำแนะนำ ทุกความพยายามที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและเต็มไปด้วยพลังแห่งเกษตรศาสตร์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะก้าวไปอีกขั้น และยังคงยืนหยัดในเส้นทางของการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ วิจัย และสร้างนวัตกรรมระดับโลก เราจะเดินหน้าไปพร้อมกัน สร้างสรรค์โลกที่ดีกว่า เพื่อให้ความฝันของเรากลายเป็นความจริง ขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความโชคดี ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สมหวังในทุกๆความตั้งใจ และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยความภูมิใจในสิ่งที่เราได้สร้างร่วมกัน Sustainability the Power of KU.